กราบสวัสดีครับผมทอย Toy Kitsada ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว Eos R ในปี สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเล่าพอดแคสต์นะครับในประสบการณ์การใช้งานตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือตอนนี้ณเวลาเนี้ย เป็นกล้องที่ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่าราคาในตลาดตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ คุณสามารถเห็นมันในราคาประมาณ สามหมื่นแปดพัน ไปปลายๆไปจนถึง สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับประกัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ชัตเตอร์ด้วยนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นประกันร้านแล้วชัตเตอร์เยอะๆหน่อย คุณก็อาจจะเห็นในราคา สามหมื่นแปดพัน ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นประกันศูนย์ที่ยังเหลืออยู่หน่อยนึง หรือ เป็นอดีตประกันศูนย์แต่ชัตเตอร์น้อยๆเนี่ย คุณอาจจะได้ในราคาที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน ได้นะครับผม ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่ามากครับสำหรับสเปคของมันในตอนนี้นะครับ กับการถ่ายภาพนิ่งนะครับผม แต่การถ่ายวิดีโอนะผมต้องบอกว่ามันมีเรื่องให้ท้วงติ่งอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ อ่า มันอาจจะเป็น ข้อพิพาทอย่างหนึ่งที่เรา ต้องเอาไปเทียบกับตัวอื่นอีกนะครับ แต่ว่าในราคา สี่หมื่น นิดๆเนี่ย ผมยังถือว่ามันเป็นกล้องที่คุ้มค่าที่สุดณตอนนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ณ ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่นี่คือ เป็นช่วง ต้นของ quarter ที่สองนะครับ หรือว่าไตรมาสที่สองของปีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู insert กันสักนิดหนึ่งนะครับ ไปเลยครับ เราก็จะไม่พูดถึงสเปคอะไรกันมากมายแล้วนะครับ เราจะมาดูตัวมันเลยนะครับ ตัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ผมจะบอกว่า Eos R กับ Grip เนี่ยเป็นอะไรที่รอยต่อดีมากนะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะเนียบนะครับ เนี่ยครับ เนียบมากนะครับ แต่ว่า R หก อ่ะ กับ Grip อ่ะ มันเห็นรอยต่อชัดเจนนะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า มันดูไม่เนียบเหมือน Eos R นะครับ body เป็นแบบนี้เลยนะครับ ช่องเสียบการ์ดหนึ่งสล็อตนะครับผม นี่คือข้อเสียของ Eos R หนึ่งอย่างนะครับ จอเป็นแบบฟลิปได้เหมือนเดิมอย่างที่เคยบอกไปนะครับผม ซึ่งสเปค ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วนะ ตัวเนี้ยที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ Touch Bar นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่ใช้เลยนะครับ ตัวเนี้ย คือมันไม่มีประโยชน์เลย คือทัชมันยากมากนะครับผม ข้อดีก็คือมีตรงนี้ด้วยนะครับ จอด้านบนนะครับ อาร์ หก ไม่มีนะครับผม ปุ่ม Record ก็จะเป็นแบบนี้ การเข้าถึงเมนูค่อนข้างยากนะครับ การเปลี่ยนไปโหมดวิดีโอค่อนข้างยากมาก เพราะมันเป็นยุคเก่าเนาะ แต่ถ้ามันเป็น อาร์ หก Mark สอง ก็จะมีปุ่มสลับอยู่ด้านนี้เลยนะครับ ก็จะง่ายต่อการ ถ่ายวิดีโอนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมมา ถ่ายวิดีโอ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ ก็ ก็คือ ถ่ายภาพนิ่งกับถ่ายวิดีโออย่างละครึ่งแล้วนะครับ เอ่อ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้กล้องสองตัวนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Eos R P ในการอัดอยู่นะครับผม ปกติผมจะใช้ Eos R ตัวนี้นะครับ กับเลนส์ห้าสิบตัวนี้นะครับ โอ้ถ้าใส่ นี่นะครับ ถ้าใส่แบบ อะแดปเตอร์แล้วมันก็จะดูแบบว่า บึกบึนมากนะครับผม อืม ประมาณนี้นะครับ จะยาวขึ้นนิดนึงนะครับ ผมมีภาพวิดีโอ footage ที่เคยถ่ายไว้นะครับ อ่าผมต้องบอกสเปควิดีโอนิดหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนนะผมไม่ได้บอกสเปควิดีโอเลย เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ใช้ในงานถ่ายวิดีโอ เลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ อ่า Panasonic จี หนึ่งร้อย ในการถ่ายวิดีโอแทนนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาใช้ Canon ทั้งระบบเลยนะครับ ทั้งตัวกล้องหลักและกล้องรองนะครับ มันก็เลยเป็น ว่าผมจำเป็นจะต้อง อ่า ใช้วิดีโอทั้ง Eos R แล้วก็ Eos R P ด้วยในการถ่ายนะครับ ซึ่งทำไมถึงมันทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็จะบอกเลยว่า Eos R P ไม่สามารถถ่าย slow motion ได้นะครับผม แต่ว่า Eos R เนี่ยสามารถถ่าย slow motion ได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ นี่คือข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับของ Eos R นะครับ แต่ผมต้องบอกว่ามันเป็นกล้องเทคโนโลยีที่ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ การถ่าย slow motion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมของมันเนี่ยได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ซึ่งไม่ได้ Full เอช ดี นะทุกคน ตรงนี้เป็นข้อจำกัดมากนะครับ ถ้าเราจะถ่าย Full เอช ดี เนี่ยเราไม่สามารถจะเอา ไฟล์ตรงนั้นเนี่ยไป slow motion ได้เลยนะครับ ถ้าเอาไป slow motion ปุ๊บมันก็จะไม่เนียนนะครับทุกคน ผมก็เลยรู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่ผมต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่งที่ผมจะเปลี่ยนนะผมไม่ได้เปลี่ยนตัวกล้องหลักที่เป็น Eos R นะ เพราะว่าที่ผมมาบอกวันนี้คือ Eos R เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ดีมากด้วยครับในปีนี้นะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนก็คือกล้องที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ คือกล้อง Eos R P นะครับผม ซึ่ง ผมอาจจะ เปลี่ยนไปเป็น Eos R เจ็ด เลยนะครับ หรือแค่ Eos R สิบ ตอนนี้กำลังจะพิจารณาอยู่ว่ามัน มีเหตุสมควรที่จะต้องขยับไปถึง อาร์ เจ็ด เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่า อยู่แค่ อาร์ สิบ พอนะครับ ซึ่งถ้าผมอยู่ที่ อาร์ สิบ ผมก็จะสามารถซื้อ Sigma Art ตัว สิบแปด สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด ได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถซื้อ rig ให้มันได้ด้วยนะครับ ก็นำไปถ่ายวิดีโอได้คล่องตัวขึ้น แต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกคือมันก็ยังไม่ได้สุดไปซะทีเดียว ถ่าย Log ก็ไม่ได้นะครับ Eos R สิบ นะครับ แล้วก็ ไม่มีการสั่นใน body นะครับ นี่คือข้อที่ผมจะไม่ได้มานะครับ ถ้าผมขยับไปที่ อาร์ สิบ นะครับ แล้วก็ แต่ถ้าผมขยับไปที่ อาร์ เจ็ด ปุ๊บ ผมก็จะไม่มีเงินเหลือพอที่จะไปซื้อ เลนส์ สิบแปด สามสิบห้า นะครับผม ก็เลยจะต้องอยู่กับ สิบ ยี่สิบสอง ตัว อี เอฟ เอส นะครับ ตัวนั้นนะครับ อาจจะต้องอยู่กับตัวนั้นไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผม เรามาพูดถึง Eos R กันต่อนะครับ อันนี้คือผมบอกประสบการณ์ของผมที่ผมใช้นะ ผมบอกเลยว่า Eos R เนี่ยไม่มีปัญหาในการใช้งานถ่ายภาพนิ่งเลยนะครับผม อ่า แบตของเจ้าตัวเนี่ยมันเป็น แอล พี อี สิบเจ็ด ที่เป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะฮะ อันนี้เป็นตัวเทียบนะ ตัวแท้ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ อันนี้เอาแบตแท้ร่วงไปแล้วนะครับ นั่นคือแบตแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือแบตเทียบนะครับผม ซึ่งผมมีสองก้อนนะครับตอนนี้นะครับ คือความจริงมีสามก้อน แต่ว่ามันเสียไปก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งที่เสียนะไม่ใช่แบตเทียบด้วยนะทุกคน ที่เสียนะคือแบตแท้อีกก้อนนะครับ อืม ปัญหาที่มันเสียก็คือผมเอามันเสียบคาไว้ใน กล้องนะครับ แล้วก็ลืมเอาออกเป็นเวลานานมากนะครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ แล้วก็ เปิดออกมาปุ๊บก็ ไม่มีประจุแล้วนะครับ แล้วก็ กล้องก็ขึ้นเตือน หาแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่นี่ เหมือนมันจะเสื่อมไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าแบตแท้ทำไมมันรู้สึกเสื่อมเร็วกว่า แต่แบตนี้เป็นของออสการ์นะครับ แล้วก็ ประจุเยอะกว่าแบตแท้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ดีกว่าแบตแท้ด้วยนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะครับ การใช้แบตเตอรี่กิฟต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะดวก เราสามารถเช็คได้ว่าก้อนไหนเสียก้อนไหนไม่เสียนะครับ นี่ครับมีสองช่องนะครับ ใส่แบบนี้ โอเค เดี๋ยว ผมพาทุกคนไปดู footage ที่ผมถ่ายที่มีทั้ง เป็น Full เอช ดี แล้วก็เป็น เอ่อ slow motion เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ว่าเอามาตัดสลับในวิดีโอเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูว่า เฟรมที่มันให้มาเนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยมัน ขนาดไหนของ full frame นะครับ ก็คือภาพ full frame ถ้าสมมติเต็มเฟรมตอนนี้ใช่ไหมครับ ภาพ เอ พี เอส ซี ก็จะขยับมา เอยภาพ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มันก็จะขยับมาประมาณนี้นะครับ คือถ้าผมพูดผิดอะไรวันนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เป็นการเล่าประสบการณ์ก็คือจากปากตรงๆนะครับ ไม่มีการตัดสลับเอาคำพูดที่สวยหรูมาพูดนะครับผม ตอนนี้ผมพูดแบบโป้งๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ข้อความไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ว่าตัวนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
I don't think that I'm being that selfish right now. You said it yourself, you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us, made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you.
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาทดสอบการ vlog นะ ไหนๆก็ vlog แล้วก็จะพูดถึงประเด็นเรื่องเอาไปเทียบกับตัว R แปด นะครับผม ซึ่งผมจะบอกเลยว่า เอ่อ ถ้าเรามีงบถึงอ่ะ ผมเชียร์ไป R แปด มากกว่า Eos R นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับ แล้วก็วิดีโอที่ดีกว่านะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Color Bit Depth อ่า พี ดี อาร์ พี ดี อาร์ คือเอ่อ Photo Dynamic Lens นะครับ ก็คือช่วงของแสงเนี่ยมืดสว่างแบบเนี้ย มันจะสามารถดึงได้เยอะกว่านะครับผม ตอนนี้เมื่อยแล้วนะ ถือได้แป๊บเดียวจริงๆนะครับ Eos R ค่อนข้างหนักนะทุกคน การ vlog ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดกับเลนส์ยี่สิบสี่นะครับตอนนี้ หน้ารับแสงเต็มๆนะครับตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อผมจะบอกผมว่าถ้าเราจะไปที่ R8 เราต้องคำนึงว่า เราจะใช้ speed เท่าไหร่ด้วยนะ สมมุติเราใช้เลนส์ หนึ่งจุดสอง ตลอดเนี่ย mechanic shutter มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น อิเล็กทรอนิกส์ก็ดันได้น่าจะ หนึ่งต่อ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ก็เวลาถ้าเราถ่าย ค่า F ต่ำๆมากๆ แล้วก็ในที่สว่างมากๆเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเราใช้อิเล็กทรอนิกส์แทนนะครับ ปัจจุบันมันสามารถปรับได้เนาะ ในงบที่มีจำกัดอย่าง สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน เนี่ย ผมว่า Eos R ตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างดีนะครับผม vlog เป็นไงบ้างครับ วิดีโอที่ถ่ายอยู่นี่ก็เป็นเอ่อ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับผม ตอนนี้ผมติดกับไมค์ shotgun นะครับ น้ำหนักนี่ประมาณโลกว่าๆเลยนะทุกคน เกือบสองโลได้นะครับ ติด grip ด้วยนะครับ การถือถ่ายก็นิ่งอยู่นะ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เปิด เอ่อ Image Stabilizer ที่เลนส์แล้วก็ Digital ไอ เอส นะครับผม โอเค ทดสอบ vlog ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเห็นไปแล้วนะครับสำหรับไฟล์วิดีโอของเจ้าตัว Eos R ตัวนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อที่ผมให้ดูก็จะมี วิดีโอที่ถ่ายแล้วผมอยู่ข้างหลังกล้องในการ control นะครับ แล้วก็มีวิดีโอที่ผมถ่าย vlog ด้วยนะครับว่า เอ่อมันเป็นยังไงเราไปถ่าย vlog ไหวไหมนะครับ แต่ผมจะบอกว่าการถ่าย vlog ค่อนข้างหนักมากนะครับ เซตนี้ของผมนะครับ อาจจะต้องถอด grip นะครับทุกคน แต่ผมว่าถอด grip ยังไงมันก็หนักอยู่นะครับ เพราะว่า body มันหนักอยู่แล้วนะครับ Eos R ไม่เบานะครับทุกคน ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่เบาสำหรับการถือถ่าย vlog นานๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา มาพูดถึงเรื่องภาพนิ่งกันต่อเลยนะครับ ไปยาวๆเลยนะครับ ภาพนิ่งของมันเนี่ยดีมากนะครับ ถ้าคนที่ตาม ไอ จี ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ จี ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเค ผมขึ้น ไอ จี ไว้แถวๆนี้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปดูภาพนะครับ ให้ดูย้อนไปประมาณ ไม่เกินสามปีนะครับ ภาพตั้งแต่สามปีขึ้นมานี่คือ เป็นภาพที่ถ่ายจาก Eos R ทั้งหมดนะครับ แต่อาจจะมีถ่ายจากกล้อง Fuji สองตัวนะครับ อาจจะมีตัวที่เป็น เอ็กซ์ ที ทู กับ เอ็กซ์ อี สาม นะครับ ซึ่งผมก็ถ่ายแล้วมาลงใน ไอ จี เหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนมากต้องบอกว่าส่วนมากเลยนะครับ จะเป็นกล้อง Eos R นะครับ แล้วก็ทั้งหมดจะเป็นที่ระยะ ห้าสิบ นะครับ มันจะมีทั้ง ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ตัวเดิมตัวที่ผมเคยมีนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะครับ เป็นบางส่วนนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูใน ไอ จี ของผมได้เลยนะครับผม ซึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น ภาพตัวอย่างให้นิดหน่อยนะครับ สามสี่ ภาพนะครับ ไปดูกันครับผม โอเค ผมขอสรุปได้เลยนะว่ากล้อง Eos R ตัวนี้นะครับ มันเป็นกล้องที่ดีมากนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วก็ อาจจะมีอนาคตยาวไปอีกสักประมาณ สองสาม ปีเลยนะครับผม ถ้าได้ขยับจริงๆนะครับ ตัวผมนะครับ ที่ทำงานไฮบริดณตอนนี้นะ ผมก็อาจจะขยับกล้องหลักจาก Eos R ไปเป็น Eos R หก Mark สอง เลยนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ผมต้องยอมรับตรงๆเลยว่าผม ขยับไปได้นะครับ แต่ว่า มันจะไม่เหลือเงินสำหรับการ เอ่อ เอามาหมุนการใช้ชีวิตนะครับ คนเราไม่ได้ใช้ชีวิตกับการลงทุนกับกล้องอย่างเดียวนะครับ ทุกคนผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะต้องจ่ายค่าหนี้รายเดือนหลายๆอย่างนะครับ ทั้งค่าเน็ต ค่า Netflix ค่า เอ่อ เว็บดูหนังต่างๆ แล้วก็ค่าไฟด้วย แล้วก็ค่ารถที่ยังผ่อนไม่หมดด้วยนะครับ ก็หนักหนาพอสมควรนะครับผม ผมก็ต้องเจียดเงินไว้จ่ายส่วนนั้นด้วย แล้วก็ค่ากินอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะเหลืออยู่บ้าง แล้วก็เก็บเพื่อจะ ขยับไปในอนาคตนะครับ อาจจะเป็น อาร์ หก Mark สอง เลยนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ยังลังเลอยู่ว่ากล้องหลักของผมจะไปในทิศทางไหนนะครับ อาจจะเป็น อาร์ หก Mark สอง หรือเป็น อาร์ ห้า เลยก็ ขึ้นอยู่กับงบตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ภายในช่วงเดือน ห้า เดือน หก เดือน เจ็ด เดือน แปด เนี่ย มันจะมีงานน้อยนะครับ คือถ้าเราเป็นช่างภาพเราพูดตรงๆกันตรงๆเลยนะว่ามันเป็นช่วงของ low season ในการถ่ายภาพนะครับ มันเป็นช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับ แต่ผมจะบอกว่าช่วงฤดูฝนที่ใกล้จะถึงเนี่ย ช่องของผมเนี่ยจะมีคลิปสำหรับ การถ่ายภาพและการเดินทางค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรทำครับ บอกตรงๆคือ งานโล่งมากนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับ คือถ้าใครจะติดต่องานนะครับ ผมรับงานถ่ายภาพในเขตภาคเหนืออยู่นะครับ มีถ่ายวิดีโอบ้างนะครับ แต่ว่าถ่ายวิดีโอนะ ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ตัดต่อเซียนอะไรขนาดนั้นนะครับ คือผมก็ เป็น นิวบี คนหนึ่งนะครับผม ผมต้องบอกทุกคนแบบนี้นะครับ เอ่อ ที่ผมบอกว่ามันยังคุ้มสุดในปีนี้ก็คือ คุณลองดูแบบเนี้ย ทั้งระบบเนี่ย ถ้า ถ้าผมซื้อมานะ เออ ถ้าผมขายดีกว่า ถ้าผมเป็นผู้ขายนะ ผมจะขายทั้งมันเนี่ย ในราคาประมาณ สี่หมื่นสองพัน เพราะว่า อ่า grip เนี่ยผมทำกล่องหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ body ตัวนี้มันเป็นประกันร้านนะครับผม แล้วก็ชัตเตอร์มันตอนนี้นี่ น่าจะแตะประมาณ ห้าหมื่น ชัตเตอร์แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าได้ขายมันจริงๆ ก็อาจจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม ประมาณเนี้ยครับทุกคน อ่า แล้วก็ ผมจะบอกอีกว่า ในราคา สี่หมื่น ต้นๆเนี่ย มีคู่แข่งอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ ผมก็อยากจะแนะนำเขาเหมือนกันนะครับ ก็คือ เอ่อ Nikon ซี หก นะครับ แซด หก นั่นเองนะครับ คือตัวแรกนะครับ แต่คุณจะต้องไปหนักในเรื่องของ เอ่อ เอ็กซ์ คิว ดี เอ็กซ์ คิว ดี แพงมากนะครับทุกคน แล้วก็ เอ่อ เอฟ ทู ซี เอฟ ทู ซี นี่คืออะแดปเตอร์ ราคาก็พอๆกันนะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ เอฟ ทู ซี อาจจะแพงกว่าอะแดปเตอร์ของ Canon นิดหนึ่งนะครับผม แต่ว่า Body แซด หก กับ Eos R เนี่ยราคาพอๆกันนะครับ ในตลาดตอนนี้นะครับผม หมายถึงตัวแรกนะ แซด หก ตัวแรกนะครับ แต่ถ้าใคร เอ่อ มีงบแล้วก็ เอ่อ มี เอส ดี card เยอะนะครับ แล้วไม่อยากจะเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ คิว ดี นะครับ คุณต้องไป ซี หก Mark สอง นะครับผม เพราะว่าตัวนั้นนะมี สอง สล็อตนะครับ แล้วก็มีช่องทั้ง เอ็กซ์ คิว ดี แล้วก็มีมีช่อง เอส ดี นะครับ ซึ่งราคา ในตลาดถ้าเป็นมือหนึ่งมันจะอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือสองเนี่ยคุณยังยังสามารถหาได้ในราคา ห้าหมื่น ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสาม นะครับ ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ใน ชัตเตอร์น้อยๆนะครับ อ่ะ ผมต้องบอกว่าทำไมผมถึงพูดถึงนิคอน เพราะว่า ผมเองก็เคยใช้นิคอนเหมือนกันนะครับ ในช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมาอยู่กับ Canon ตั้งแต่ ผมอยู่กับ Canon Canon มาตั้งแต่ ห้าห้าศูนย์ ดี นะทุกคน แต่ความจริงมีจับก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล้องของตัวเองจริงๆนี่คือ ห้าห้าศูนย์ ดี ตอนนั้นนี่ผมอยู่ประมาณ ปีสองนะครับ ปีห้าสี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประสบการณ์การใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ยังเชียร์อยู่นะครับ Eos R ในปี สองพันยี่สิบสาม กับงานภาพนิ่งเท่านั้นนะครับผม ซึ่งวิดีโอตอนนี้มันอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอบคุณสำหรับ ทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมทอย Toy Kitsada ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย